ปรากฏว่าในรอบนี้ปัญหาที่มลรัฐเท็กซัสเนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพราะว่ามันมีความพยายามในการพึ่งพาอาศัยพลังงานซึ่งผลิต จาก ไฟฟ้าซึ่งมาจากระบบซึ่งวางไว้ซึ่งปกติมัน work นะฮะ wind turbine เนี่ยมัน work wind turbine มัน work แต่ว่าในกรณีซึ่งอากาศมันหนาวมากเป็นพิเศษ อุณหภูมิติดลบถึง 10 องศาเซลเซียสทั้งที่นั้นไม่ใช่อุณหภูมิปกติในฤดูหนาวในมลรัฐเท็กซัสเนี่ยปกติมลรัฐเท็กซัสอากาศจะค่อนข้างร้อน นะครับมันจะไม่ถึงขั้นติดลบแล้วก็มีหิมะตกแต่ว่าในปีนี้เนี่ยมันหนาวเป็นพิเศษพอหนาวเป็นพิเศษเนี่ยระบบกังหันลมมันไม่สามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่ากังหันลมเนี่ยมันไม่ work เลยแต่ว่ามันไม่ work ถ้าอากาศมันหนาวมาก แต่นี่คือปัญหาไงก็คือว่าพลังงานทดแทนเนี่ยมันต้องเป็นพลังงานทดแทนมันเป็นพลังงานหลักไม่ได้ Wind energy เนี่ยนะ Wind turbine เนี่ย มัน work ก็ต่อเมื่อมันเป็นพลังงานซึ่งเข้ามาช่วยแทนที่ในระยะสั้นเท่านั้นหากมีปัญหาในการขุดเจาะน้ำมันหรือ fracking แต่ว่าที่เท็กซัสมันพึ่งพาอาศัย wind energy มากจนเกินไปในช่วงหลังเพราะว่ามีความพยายามที่จะเปลี่ยนนโยบายโดยที่ภาครัฐถูกกดดันจากบรรดาองค์กรประชาสังคมและทางการเมืองด้วยให้เอาเงินไปอุดหนุน wind energy อันนี้ ก็ไม่เป็นไรปัญหานี้ผมคิดว่ามันผ่านจุดถกเถียงแล้วก็คือว่ามันมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถ้าคุณใช้ solar farm นะมันบางทีมันไม่พอมันมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเวลาคุณใช้ wind turbine เพราะว่าพออากาศหนาวมากแล้วบางทีคุณต้องเปลี่ยนบ่อยด้วยแล้วถ้ามันอยู่หลังบ้านคุณเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้เสียงมันดัง เสียงมันดัง ไม่ใช่แค่นกตายคือเสียงมันดังแล้วมันต้องเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อยก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้น นะเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาตามมาแต่ว่าในกรณีของรัฐเท็กซัสตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่กลายเป็นวิกฤตเพราะว่าเรามีคนซึ่งเสียชีวิตไป20กว่าคนแล้วก็เรามีครัวเรือนซึ่งขาดไฟฟ้าใช้เนี่ยเป็นล้านครัวเรือนนะเราพูดถึงประมาณ 2.7 ล้านคน ซึ่งเป็นเหยื่อจากวิกฤต การขาดพลังงานในมลรัฐเท็กซัสในปีนี้แน่นอนมันไม่ได้แปลว่าที่เท็กซัสจะมีปัญหาอย่างนี้ทุกปี แต่ว่าเพราะว่ามันไม่ใช่อากาศจะหนาวอย่างนี้ทุกปีแต่ว่าในรอบนี้มันทำให้เห็นว่า ถ้าคุณต้องการพลังงานสีเขียว ที่ยั่งยืนแล้วผลิตกระแสไฟฟ้าได้ใช้อย่างเพียงพอเนี่ย ทางออก ซึ่ง นักสิ่งแวดล้อมควรจะชอบพอนะ ถ้าไม่ได้มีอารมณ์แอนตี้กลัวหวาดระแวงพลังงานปรมาณูไปจนเกินเหตุเนี่ย ทางออกคือนิวเคลียร์ nuclear energy แล้วโทษทีเวลาผมพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์เนี่ย ไม่ต้องไปคิดฝันกันนะฮะว่าจะได้ใช้ ไม่มีทางที่ NGO ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะยอมให้มีการสร้างโรงงานนิวเคลียร์ คือถ้าจะสร้างโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยแผ่นดินต้องลุกเป็นไฟก่อน ไม่มีวันนะฮะเพราะฉะนั้นของดีๆนะไม่มีโอกาสได้ใช้หรอก นะครับแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยพลังงาน ซึ่งออกมาในรูปแบบของ clean coal เนี่ยเทคโนโลยีที่ผลิต จากเหมืองถ่านหินเอามาใช้อย่างสะอาดสะอาดซึ่งมีอยู่แล้วในเวลานี้เนี่ยจะทำก็ไม่ได้โรงไฟฟ้าใหม่ๆโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ทำไม่ได้ NGO ก็ขวาง รัฐบาลก็ห่วยแตกความเด็ดขาดไม่มีเลยในเรื่องพวกนี้ นะก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็พึ่งพาอาศัยการใช้พลังงานที่มีอยู่ในเวลานี้ไปก่อนซึ่งบังเอิญโชคดีเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่มากเพียงพอ และที่มีอยู่มากเพียงพอเพราะบังเอิญเราไปผลิตในต่างประเทศ แล้วก็ส่งเข้ามา